ตอนที่40 ภิกษุณีอาพาธ ในตอนนี้มีภิกษุมาแสดงธรรมแก่พวกเราสัปดาห์ละครั้ง ล่วงมาสักหน่อยก็ถึงเวรพระองคุลิมานมาแสดง ฉันไม่ได้ไปห้องประชุมในคราวนี้ เป็นแต่นอนแซวอยู่ในห้องของตน และขอร้องภิกษุณีเพื่อนข้างห้อง บอกแก่พระองคุลิมานว่า วาสิฏฐีภิกษุณีอาพาธมาฟังธรรมที่ห้องประชุมไม่ได้ เมื่อเสร็จแสดงธรรมแล้ว นิมนต์ไปโปรดวาสิฏฐีในห้องเป็นพิเศษด้วย สักครู่ใหญ่ พระองคุลิมานก็มา เมื่อทักทายไต่ถามอาการตามธรรมเนียมแล้ว ท่านก็นั่งลง ฉันพูดว่าที่ท่านมาเห็นอยู่นี้ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครปรารถนาพบ คือภิกษุณีป่วยเพื่อเหตุความรัก และที่ป่วยครั้งนี้ ก็เพราะท่านเป็นต้นเหตุกระทำผิดไว้ ที่พรากคู่รักเขาให้จากกันไป จริงอยู่ ตัวท่านก็เป็นผู้นำฉันมาหาแพทย์อันประเสริฐให้รักษาโรคใจที่มีอยู่แล้ว แต่ถึงพระพุทธองค์เป็นแพทย์วิเศษ ก็ไม่สามารถจะทรงบำบัดโรคของฉันให้หายขาดลงไปได้ ด้วยลำพังอำนาจพระองค์ แต่พระองค์ทรงทราบด้วยพระปรีชาญาณในเรื่องนี้ได้ดี จึงประทานโอสถแก้โรคไว้ให้ฉันรักษาเอาเอง โดยอาศัยให้โรคนั้นเกิดขึ้นจนถึงขีดหนัก จะได้กำจัดมันถนัดมือ แต่ความจริงผลกลับเป็นเช่นท่านเห็นอยู่เดี๋ยวนี้ ไข้รักมีกำลังเพียบสุดวิสัยที่ฉันจะให้บรรเทาได้ ฉันจึงต้องการเตือนถึงสัญญาที่ท่านออกปากให้ไว้มาครั้งหนึ่ง คือ ในคืนที่ท่านชวนให้เป็นพรรคพวกสมรู้ร่วมคิดการทุจริต แต่ความคิดต้องเลิกล้มไป เพราะพระบรมศาสดาเป็นเหตุ ในครั้งนั้นท่านสัญญาว่า จะไปถึงกรุงอุเชนีเพื่อนำข่าวกามนิตมาให้ทราบว่าเขายังมีชีวิตอยู่หรือประการไร ข้อที่นายโจรในครั้งหนึ่งได้ให้สัญญาไว้ ณ บัดนี้ฉันต้องขอเรียกร้องจากพระภิกษุให้ทำตามสัญญานั้น เพราะฉันอยากจะทราบแทบใจจะขาดว่ากามนิตเป็นอย่างไรบ้าง ถ้ายังมีชีวิตอยู่ได้ดำเนินตนอย่างไร ตราบใดยังไม่ทราบความเหล่านี้ให้แน่ใจ ตราบนั้นจะไม่มีแก่ใจเปลี่ยนเรื่องคิดเป็นอย่างอื่น ทั้งจะเป็นเหตุมิให้ฉันมีน้ำใจคืบบำเพ็ญพรหมจรรย์เพื่อความพ้นทุกข์ต่อไปแม้แต่ก้าวเดียว เพราะฉะนั้นจึงสมควรเป็นหน้าที่ของท่านจะกรุณาจัดการเรื่องนี้ ให้ฉันฟื้นจากโรคคลุ้มคลั่งใจ โดยนำข่าวที่ต้องการมาบอกให้ทราบบ้าง เท่ากับได้เสพคิลานปัจจัยวิเศษขนานหนึ่ง พอฉันพูดดังนี้แล้ว พระองคุลิมานก็ผุดลุกขึ้นบอกว่า เมื่อต้องการเช่นนั้นก็จะจัดการให้ กล่าวแล้วก็ก้มศีรษะเดินออกประตู ตรงไปยังห้องตน เข้าเครื่องบริขารมีบาตรเป็นต้น และในชั่วโมงเดียวกันนั้น พระองคุลิมานดุมออกจากป่าประดู่ลายไป ซึ่งใครๆเข้าใจว่าคงจาริกโดยเสด็จพระพุทธเจ้า แต่ฉันผู้เดียวที่ทราบความจริง เมื่อเริ่มจัดการตามที่นึกหมายไว้นี้แล้ว อารมณ์ที่พลุ่งพล่านค่อยเบาบางลง อันที่จริงควรจะฝากความคิดถึงไปยังคู่รัก แต่มานึกอีกทีก็ออกจะเกินไป ไม่บังควรจะใช้พระภิกษุในทางเช่นนั้น อย่างไรก็ดี เมื่อพระองคุลิมานไปสำเร็จประสงค์ ไปพบปะกามนิต ฉันก็นึกหวังอยู่ว่าท่านคงใช้ปัญญาตามกาลเทศะ บอกเรื่องคู่รักให้ทราบด้วยเป็นแน่ ฉันจะไปกรุงอุเชนีเอง และจะพาตัวกามนิตมาให้ได้ ไม่ให้มีอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้อยคำเหล่านี้ยังสะเทือนดวงใจฉันอย่างแรง พระองคุลิมานจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้เมื่อครั้งยังเป็นโจรไหมหนอ ทำไมท่านจะไม่ทำตามสัญญา ถ้าท่านเห็นว่าเป็นความจำเป็นที่เราทั้งสองควรจะได้พบปะพูดจากัน เมื่อเกิดความคิดใหม่ขึ้นอย่างนี้ ก็นึกเห็นเป็นความหวังอย่างที่ไม่เคยฝันขึ้น มีอาการเผลอเหม่องงงวย แล้วชักกระหยิ่มในใจ หากคู่รักของฉันได้มาเห็นหน้า ก็ไม่มีเหตุอะไรที่จะกีดขวางมิให้ลาเพศภิกษุณีไปเป็นภริยาเขา เมื่อยิ่งนึกคึกคักใจเตลิดจนลอยเหลิง ความเริงอารมณ์ยิ่งกำเริบในดวงจิต โลหิตฉีดขึ้นหน้าเพราะละอายใจ ยกมือขึ้นปิดหน้าตัวเอง กลัวจะมีใครในขณะนั้นมาสังเกตเห็น จะเกิดเป็นการอดสูไม่น่าดู เป็นทีว่าอาศัยผ้าเหลืองเป็นสะพานจากการแต่งงานที่ปราศจากความรัก ข้ามไปสู่การแต่งงานซึ่งมีความรักอย่างดูดดื่ม อาการของฉันนี้อาจเป็นปัจจัยให้คนอื่นตีความหมายไปได้หลายสถาน แต่เมื่อสำเร็จแล้วตามประสงค์ ใครจะเห็นอย่างไรก็ไม่น่าจะปรารม เพราะเป็นอุบาสิกาที่มีความศรัทธามั่นคงในคณะสงฆ์ก็ยังดีกว่าเป็นภิกษุณีในคณะสงฆ์ซึ่งมัวคิดพลั่นแต่นอกหน้าที่ ถ้าพระองคุลิมานนำข่าวมาบอกได้บั้นเหมาะว่ากามนิตของฉันยังมีชีวิตอยู่ และได้ทราบความจากการที่พระองคุลิมานกับคู่รักของฉันได้พบปะสนทนากัน ว่าเขายังซื่อตรงในความรักที่มีต่อกันอยู่ ฉันก็อาจไปกรุงอุเชนีได้แน่แท้ เมื่อเพลิดเพลินในความคิดอันถูกอารมณ์เรื่อยเจื้อยเช่นนี้ เลยเกิดเป็นภาพขึ้นในดวงจิต ว่าเช้าวันหนึ่ง ฉันเดินทางจาริกไปกรุงอุเชนี ไปยืนรับอาหารบิณฑบาตหน้าประตูบ้านเธอ เธอออกมาใส่บาตรและก็จำฉันได้ ต่างคนมีความปลาบปลื้มเหลือที่จะกล่าว แล้วก็ อันที่จริงระยะทางไปถึงกรุงอุเชนีนั้นไกลมาก ไม่สมควรที่ภิกษุณีจะไปโดยลำพัง แต่การที่จะแสวงหาเพื่อนเดินทางก็ไม่เป็นการยากเย็นอะไร เพราะในระหว่างที่คิดวุ่นว้าใจอยู่นี้ โสมทัตเกิดมีอันถึงแก่ความตายไปอย่างอนาถ กล่าวคือเป็นนักเลงสกา หลงไหลเล่นสกาจนทรัพย์สมบัติย่อยยับหมดตัว แล้วก็ไปโจรน้ำตายที่ในแม่คงคา เมธินีเสียใจโศกเศร้าเป็นอันมาก ในที่สุดถวายตัวออกบรรพชาเป็นภิกษุณี ที่เมธินีเป็นภิกษุณีไม่ใช่เพราะมีศรัทธาเลื่อมใสนัก ทั้งความเป็นภิกษุณีย่อมเข้ากรอบวินัยเข้มงวดมาก ที่ออกบรรพชาก็ประสงค์จะมาอยู่ใกล้ฉัน เพราะเราทั้งสองรักใคร่สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว และฉันเชื่อว่าถ้าเปิดเผยความลับเรื่องจะไปกรุงอุเชนี ก็คงยินดีไปด้วย หรือยิ่งกว่านั้นถึงจะไปจนสุดโลก เมธินีก็คงพอใจไปด้วย อันที่จริงเมื่อเมธินีมาอยู่ด้วยทำให้ฉันมีใจกระตือรือร้นขึ้นอีกมาก ส่วนฉันก็ช่วยโลมเล้าใจให้สางคลายทุกโศกที่ต้องเสียสามีไป ครั้นถึงเวลาใกล้เข้ามาที่พระองคุลิมานบอกกำหนดกลับ ฉันไปคอยรับที่ชายป่าทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ทุกเวลาบ่าย เป็นนั่งอยู่บนเนินดินใต้ต้นไม้ใหญ่ใบงาม เพื่อจะได้มองดูไปตามถนนได้ไกล เพราะพระองคุลิมานจะต้องมาทางนั้น และคาดว่าท่านคงกลับถึงในตอนเย็น ฉันเพียรตั้งตาคอยอยู่หลายเวลา ถ้าจำเป็นจะต้องเฝ้าคอยกันทั้งเดือนก็ยินดี พยายามเที่ยวไปจนถึงวันที่8 เมื่อพระอาทิตย์จะตกต่ำอยู่แล้ว ฉันป้องหน้ามองไปเห็นคนเดินเข้ามาทางป่าได้แต่ไกล ประเดี๋ยวนี้ก็แลเห็นแววผ้าเหลือง เมื่อผู้เดินทางคนนั้นสวนทางกับคนตัดไม้ซึ่งกำลังจะกลับบ้าน สังเกตว่ามีรูปร่างขนาดสูงใหญ่ผิดปกติ ก็จำได้ทันทีว่าผิดจากพระองคุลิมานแล้วไม่มีใครที่มีรูปร่างอย่างนี้ ท่านไม่ได้พากามนิตของฉันโดยไม่มีภัยอันตรายอย่างใดมาด้วยกับท่าน แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าท่านรับรองและบอกได้ว่าคนที่ฉันรักยังมีชีวิตอยู่ ฉันก็พยายามไปหาเขาเองได้เหมือนกัน เมื่อพระองคุลิมานมาถึง ครั้นจะตรงถามเอาแต่เรื่องของตนก็นึกกระดาก จึงจำเป็นใจเย็นทักทายปราศัยถึงการเดินทางก่อน พระองคุลิมานเล่าว่า ในการจาริกนั้นแม้ทางจะไกลถึงไหนก็ตาม ฉันเคยบุกป่าฝ่าดง ผ่านคามนิคมชนบท ราชธานีโดยอาชีพปล้นสะดมมาจนชินแล้ว จึงไม่ได้ย่อท้อปลกเปลี้ยเลยทั้งขาไปและขากลับ แต่ข้อที่ลำบากตามทางอยู่บ้างนั้น คืออาหาร เพราะเป็นทางกันดาร กว่าจะได้พบบ้านแต่ละหมู่แต่ละหลังคาเรือนเป็นการยาก แล้วมิหนำซ้ำบางบ้านเมื่อเห็นท่าทางจะใจบุญ ฉันได้ไปยืนบิณฑบาตที่หน้าบ้าน เจ้าบ้านก็ใจบุญจริงอย่างคาด ถืออาหารออกมา พอสังเกตจำหน้าฉันได้ก็ตกใจผวากลับ ปิดประตูบ้านหับประตูเรือนขัดลิ่มตอกสลักโครมคราม เตรียมป้องกันอย่างตื่นเต้นเป็นเช่นนี้ บางวันก็อดเลย จะได้อาหารบ้างก็จากผู้ไม่รู้จักฉันเท่านั้น คราวหนึ่งเกิดเหตุโกลาหลใหญ่ ฉันไปยืนที่หน้าบ้านผู้มีอันจะกินห่างประตูสัก6-7 ก้าว เด็กๆในบ้านแลเห็นก็เดินอ้อมไปทางหลังเรือน ซึ่งฉันเหลือบเห็นตามรั้วไม้โปร่งช่องหนึ่ง คะเนว่าคงไปบอกให้ผู้ใหญ่ทราบ สักครู่หญิงครรภ์แก่คนหนึ่ง ถือภาชนะอาหารเปิดประตูบ้านเดินตรงออกมาจะใส่บาตร พอเข้าใกล้จำหน้าฉันได้ดีก็เสียขวัญหน้าซีดเผือดลงทันที ร้องกรีดตะโกนจนสุดเสียงว่าองคุลิมานได้เพียงคำเดียว และต่อไปพูดไม่ออก ยืนตะลึงงันสิ้นสติ ต่อภาชนะอาหารหล่นจากมือลงโครมแตกกระจายจึงตื่นจากจังงัง พรวพระหันหลังกลับออกได้วิ่งเต็มฝีเท้า คราวนี้หาเข้าทางประตูที่ออกมาไม่ ไพร่เข้าไปทางช่องรั้วนั้น พุ่งหัวปักลงข้างใน สองมือยันดิน ติดท้องอยู่ครึ่งตัว เท้าทั้งสองเชิดดิ้น ถีบลมกระเดวกระเดว ฉันสงสารเป็นอย่างยิ่ง จะเข้าไปช่วยแหวกช่องรั้วให้ ก็กลัวจะตกใจดีฝ่อหนักขึ้น ไม่เห็นทางอื่น นอกจากวิธีที่ฉันเคยนับถือว่าขลังนัก กล่าวคือทำสัจจกิริยา ได้ตั้งสัจจาธิษฐานดังๆให้ได้ยินว่า ยะโตหังภคินี อริยายะ ชาติยาชาโต นาพิชานามิ สันจิตจะ ปานัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสถิ เตโหตุ โสถิ คัพพัสสะ พอสิ้นเสียงสัจจาธิษฐาน ลูกก็ผลุดจากครรภ์โดยสวัสดิภาพ แม่ก็หายตกใจมีขวัญอยู่กับตัวเป็นปกติ ย้อนออกมาไหว้ฉันด้วยมือสั่นๆยังไม่สู้ไว้ใจนัก ขมีขมันอุ้มลูกเข้าไปทางประตู ฉันต้องเลยไปบิณฑบาตข้างหน้า เมื่อพระองคุลิมานกำลังเล่าการเดินทางเพลินอยู่ ฉันขอลัดตรงไปถามข่าวคราวคู่รัก เพราะไม่เป็นอันฟังเรื่องอื่นๆใจร้อนจ้องจ่ออยู่แต่เรื่องที่อยากทราบทุกขณะจิต หัวใจเต้นแรงด้วยกำลังยินดีจะได้ข่าวระคนกับวิตกไม่สมหวัง องคุลิมานบอกว่า กามนิตยังมีชีวิตอยู่เป็นเศรษฐีมั่งมีมาก ฉันได้พบกับเขาด้วยตนเอง ท่านเล่าให้ฟังต่อไปว่าเช้าวันหนึ่งเมื่อไปถึงบ้านเธอซึ่งเป็นคฤหาสน์ใหญ่ไพศาล พวกภริยาเธอออกมาด่าว่าท่านเปิงเปิงแล้วเธอออกมา ไล่ภริยากลับเข้าบ้านวิงวอนขอโทษท่านต่างๆ ต่อไปท่านเล่าเรื่องโดยตลอดอย่างละเอียดเหมือนที่เธอเล่าให้ฉันฟัง ท่านเล่าเสร็จแล้วก็ก้มศีรษะหันกลับไปอีกทางหนึ่ง แต่ไม่ได้เข้าไปในป่าประดู่ลายฉันประหลาดใจถามทันทีว่าไม่เข้าไปวัดดอกหรือ ท่านตอบว่า ฉันได้จัดการตามที่ต้องการให้ฉันทำสำเร็จผลเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เป็นอันได้เปลื้องปฏิญญาและไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องกีดขวางแก่การที่ฉันจะเดินทางไปทิศตะวันออกตามรอยพระบาทพระพุทธเจ้าสู่กรุงพาราณสีและกรุงราชคฤห์ ซึ่งฉันคงจะติดตามไปจนพบพระองค์ พอพูดจบพระภิกษุผู้มีพละกำลังกายเป็นพิเศษ ก็มิได้หยุดพักอีกต่อไปรีบรุดออกเดินสาวก้าวยาวมุ่งหน้าไปตามทางในชายป่า ฉันจ้องดูพระองคุลิมานอยู่เป็นนานดวงตะวันในเวลาเย็นจวนจะตก ฉายกายท่านเป็นเงายาวไปทางไหล่เขาซึ่งอยู่ข้างหน้าเป็นทิวพืชจนจดขอบฟ้า ดูประหนึ่งว่ามีใจอันเร่งร้อนออกไปก่อนกายที่เดินตามไปไม่ทัน ส่วนตัวฉันยืนตะลึงอ้างว้าง ไม่มีจุดความมุ่งหมายที่จะส่งความคิดไปที่ไหนแม้แต่น้อย หัวใจฉันหมดหวังเสียแล้ว คราวนี้ใฝ่ฝันไว้ เป็นอันสิ้นไปแล้ว ที่ได้ยินนักพรตผู้หนึ่งกล่าวว่า มุมบ้านของหญิงปากร้ายก็คือความเป็นไปของครอบครัว ความข้อนี้เข้าไปปรากฏในดวงใจอันเหี่ยวแห้ง ตรึกนึกทบไปทวนมาอยู่หลายหน ความรักของฉันอยู่บนลานอโศกอันงามภายใต้ดวงดาวและแสงเดือน ฉันคงไม่โง่พอที่จะแร่ไปหาความเป็นอยู่แห่งครอบครัวในกรุงอุเชนี เพื่อพร่าเกียรติยศลงเกลือกกลิ้งทะเลาะกับหญิงปากร้ายภริยาเธอ ฉันคลานกลับไปสู่ห้องด้วยความลำบาก ไปถึงก็ละเหี่ยหมดกำลัง นอนทอดอาลัยอยู่บนที่นอน ความหวังที่มุ่งหมายไว้อย่างปลาบปลื้มมาพลันละลายไปในทันทีทันใด ดังนี้เหลือวิสัยที่จะหาอะไรมาต้านทานพิษไข้ใจ ซึ่งรุมรึงอยู่แล้วมิให้กำเริบขึ้น เมธินีอุตส่าห์ประคับประคองพยาบาลฉัน ซึ่งกำลังเจ็บหนักอยู่ตลอดทั้งกลางวันกลางคืน นับว่ามีน้ำใจรักใคร่ฉันจริงๆ การพยาบาลเป็นอย่างดีของเมธินี และที่คอยเล้าโลมเอาใจอยู่เสมอ กระทำให้ฉันสงบความทุกโศกปฏิคา มีอารมณ์เป็นปกติดีขึ้น เป็นเครื่องช่วยให้ไข้และความเจ็บปวดส่างเบาไปตามด้วย ฉันเกิดความคิดเห็นขึ้นใหม่ ที่จะจาริกเดินทางไปอีกทางหนึ่ง ไม่ใช่ทางที่ฉันขอร้องให้พระองคุลิมานไป แต่เป็นทางเดียวกับที่พระองคุลิมานไปเองก่อนหน้านั้นแล้ว ฉันจะโดยเสด็จตามรอยพระบาทพระพุทธเจ้าจนกว่าจะพบพระองค์ ฉันยังจะไม่รู้สำนึกอยู่อีกหรือ ว่าถ้าความรักยังหนาแน่นมาก ความทุกข์โทมนัสก็ยิ่งทับถมหนักด้วย และด้วยเหตุฉะนี้ ฉันนึกหวังว่าเมื่อตามไปจนได้เฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์คงจะทรงพระกรุณาประทานความมีชีวิตใหม่ให้แก่ฉัน เพื่อสามารถรีบเร่งถอนตนดำเนินไปสู่วิมุตติ หลุดพ้นจากความอาลัยพัวพันในโลก ฉันบอกความดำรินี้ไว้แก่เมธินี เขาก็เห็นพ้องต้องใจด้วย โดยฉันเองก็ไม่นึกคาดว่าจะง่ายถึงเช่นนั้น เพราะดูเขาปิติยินดีถึงกับเขียนภาพไว้ในใจคล้ายเด็กๆ ว่าจะได้ร่อนเร่ไปในแดนต่างๆตามอำเภอใจ เหมือนนกที่ถือเอาอากาศเป็นทางโคจรไปแดนประเทศไกลตามฤดูกาลโดยเสรีภาพ แต่การที่ตกลงจะไปนี้ต้องรอจนกว่าฉันจะหายเป็นปกติมีแรงพอเสียก่อน แต่ครั้นค่อยมีกำลังวังชาขึ้นบ้าง ก็พอดีถึงฤดูฝน ต้องเลื่อนเวลานานออกไปอีก ในคราวที่ทรงแสดงพระธรรมเทศนาท้ายฤดูฝน พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้นถึงเดือนสุดท้ายในฤดูฝน ตะวันฉายแสงกำจัดเมฆที่อุ้มน้ำไว้ให้กระจายหายไป และแผดรัศมีอยู่สูงกลางพโยม เผาหมอกหมดสิ้นไป ปรากฏความสว่างจ้ามีอุปมาฉันใด ความมีชีวิตอยู่เป็นภิกษุสงฆ์ก็มีอุปไมยฉันนั้น ครั้นสิ้นฤดูฝนแล้ว เราสองคนออกจากสุมทุมพุ่มไม้พระกฤษที่อยู่ทางประตูโกสัมพี เลี้ยวไปทางทิศตะวันออก มุ่งทางซึ่งปานประหนึ่งดวงสุริยะในบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือองค์พระบรมศาสดาสถิตอยู่ จบตอนที่40